สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะมาแถลง
안녕하세요
สวัสดีค่ะ พวกเราชมรม Content Creator เย้
โอเคค่ะ วันนี้พวกเราจะมาทำ relay cam กันนะคะ ก็ในปกติเนี่ยเขาจะทำกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใช่ไหม แต่ว่าพวกเราเนี่ยจะทำแค่ สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเนี่ยเราก็จะไปดูschedule ของแต่ละคนเนี่ยว่าในวันศุกร์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยทำอะไรกันบ้าง แล้วก็อยากจะ present ช่วงเวลาไหนให้ทุกคนได้ดูกันมากที่สุดเนาะค่ะ ก็
ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย
โอเคค่ะ วันนี้ก็จะมาดูอ่า schedule วันศุกร์ของสมาชิกชมรมเราคนแรกก่อนนะคะนั่นก็คือวิวนั่นเอง โอเค วิวโชว์ schedule ให้ทุกคนดูหน่อยว่า แล้วก็อธิบายหน่อยว่าแบบในหนึ่งวันวันศุกร์เนี่ยทำอะไรบ้าง
ได้เลย จริงๆ วันศุกร์แต่ละวันของเราจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าวันศุกร์นี้เราต้องตื่นแต่เช้ามาก เพราะว่าเรามีไปทำจิตอาสาเนาะเราก็จะแบบใช้เวลาอาบน้ำกินข้าวประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลรามา แล้วก็เราจะเหนื่อยมากตอนบ่ายๆก็คือจะไม่มีอะไรเลยนอกจากพักผ่อนทำนู่นทำนี่ เพราะฉะนั้นเราแอบอยากได้ช่วงเวลาที่ไม่ใช่ <laughs> ช่วงเวลาทำจิตอาสาเพราะมันถ่ายไม่ค่อยได้เนาะเราอยากได้หลังบ่ายสามนิดนึง ทุกคนรอดูว่าเราจะได้เวลา
ต่อไปเราจะมาสัมภาษณ์ฮาน่ากันนะคะ
โอเค อันนี้ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงของเรานะคะ ก็คือว่าอ่าเราจะนอนประมาณเที่ยงคืนถึงตีห้าสี่สิบห้าแล้วก็ใช้เวลาเดินทางมาโรงเรียนประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ในวันศุกร์เนี่ยเราก็จะเรียนตั้งแต่เจ็ดโมงห้าสิบจนถึงสิบโมงครึ่ง หลังจากสิบโมงครึ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะไปเลี้ยงสายถึงประมาณเที่ยงกว่าๆแล้วก็มี meeting ที่โรงเรียนก็เกี่ยวกับงานปฐมนิเทศของ เอ ซี อะไรอย่างนี้ แล้วก็พอเสร็จแล้วก็จะกลับบ้านอะไรอย่างนี้ไปดู YouTube นู่นนี่นั่นกินข้าว แล้วก็จะมีเวลาพักผ่อนนิดหน่อย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเก็บคอนเทนต์วงไหน แต่ก็คงจะแบบเก็บคอนเทนต์วงที่ติ่งหรือว่าแบบทำงานอดิเรกอะไรพวกนี้แล้วก็น่าจะแบบทำการบ้าน เสร็จนิดหน่อย เพราะว่าวันรุ่งขึ้นน่าจะมี เสร็จอะไรมีเรียน เสร็จอะไรอย่างนี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณตอนนั้นจะมีการบ้านดองไปถึงไหมถ้ามีการบ้านดองไปถึงก็คงไม่ทำเพิ่มเท่าไหร่ใช่แล้วก็ตอนก่อนนอนก็จะมีความแบบ relax นิดนึงแบบดู YouTube ทำนู่นทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างนี้ เวลาที่เราอยากได้มากที่สุดก็จะเป็นแบบเอ่อช่วงประมาณ สิบโมงถึงหกโมงแล้วกัน เพราะว่าช่วงแบบดึกๆ เรารู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายเท่าไหร่แบบว่าตอนอยู่บ้านนี่ไม่ค่อยมีอะไรให้โชว์มากอะไรอย่างนี้ก็เลยแบบอยากโชว์ให้ทุกคนเห็นตอนที่อยู่ข้างนอกมากกว่า ค่ะประมาณนี้
โอเคก็เรามอเตอร์นอยเนาะก็เอ่อไทม์ไลน์ของเราก็ วันศุกร์นี้ก็ตั้งใจว่า ปกติเนี่ยเราก็จะตื่นประมาณหกโมงเพื่อไปโรงเรียนใช่มันหกโมงถึงเจ็ดโมงก็คืออาบน้ำกินข้าวแปรงฟันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ช่วงเจ็ดโมงจะเป็นช่วงที่ไปโรงเรียนเนาะแล้วก็เลิกเรียนประมาณสิบโมงครึ่งแล้วหลังจากนั้นอ่ะเราตั้งใจว่าจะเดินไปที่สยามไปซื้อของปัจฉิมให้รุ่นพี่เนาะแล้วก็อาจจะแวะกินข้าวแล้วก็ช่วงบ่ายโมงเราตั้งใจว่าจะไปมินิคอนเสิร์ตที่เซ็นทรัลเวิลด์จากนั้นประมาณสามโมงเราตั้งใจว่าจะกลับบ้านไปอ่านหนังสือ อาจจะแบบดูหนังดูซีรีส์ด้วยใช่ก็ช่วงเวลาสี่โมงก็จะเป็นช่วงที่ ค่อนข้างชิลเวลานี้มันก็อาจจะแบบมีการปรับเปลี่ยนหน้างานอีกทีเพราะว่าเราเป็นคนที่ตัดสินใจแล้วก็ทำอะไรค่อนข้างปุบปับเนาะช่วงเวลาที่เราคิดว่าน่าจะอยากให้ทุกคนดูมากที่สุดก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงหลังเลิกเรียนแบบประมาณ บ่ายโมงอะไรอย่างเงี้ยถึงบ่ายสามคิดว่าน่าจะมีคอนเทนต์ให้ทุกคนได้ดูเยอะ
สวัสดีเราวินนี่เรานอนประมาณสี่ทุ่มครึ่งแล้วเราก็ตื่นประมาณตีห้าครึ่ง แล้วเราก็ทำธุระถึงหกโมงครึ่งแล้วก็ ออกจากบ้านไปโรงเรียน แล้วเจ็ดโมงห้าสิบถึงสิบโมงครึ่งเราก็เรียนหลังจากนั้นเราก็อาจจะแบบไปเที่ยวกับเพื่อนไปกินข้าวเที่ยง เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กลับบ้านกลับบ้านแล้วเราก็อาจจะทำธุระส่วนตัวแล้วก็เรียนเรียนเสร็จแล้วเราก็นอน ช่วงเวลาที่เราอยากได้ก็คือช่วงหลังเลิกเรียนเพราะว่าเราไปเที่ยวกับเพื่อนก็ได้มีอะไรถ่าย
โอเคค่ะ เราก็มาต่อกันที่สมาชิกคนถัดไปของชมรมเรานั่นเองก็คือ
เรากันเองเย
เย้
โอเค
อธิบาย schedule ของตัวเองหน่อย
โอเคของเราก็คือช่วงเที่ยงคืนครึ่งถึงหกโมงเราก็จะนอนแล้วหลังจากนั้นเราก็จะเตรียมตัวแล้วก็เดินทางไปโรงเรียนก็อาจจะถึงโรงเรียนประมาณแบบเจ็ดโมงครึ่งอย่างนี้พอหลังจากเข้าแถวเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็จะอ่านเล่นจื้อเพราะวันศุกร์เรามีสอบจีนใช่ แล้วเราก็จะอ่านจนถึงสิบเอ็ดโมงเพราะว่าเรามีสอบตอนสิบเอ็ดโมงครึ่ง ถึงประมาณเที่ยงครึ่งเวลาอาจจะปรับเปลี่ยน แล้วก็พอสอบเสร็จเราก็จะออกไปกินข้าวกับเพื่อนจนถึงสี่โมงเย็นแล้วก็ ไปซื้อของให้รุ่นพี่เอ่อปัดฉิมรุ่นแปดเอ็ดจนถึง ประมาณหกโมงเย็นแล้วเราก็จะกลับห้อง ไปเรียนต่อแล้วช่วง เอ่อสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเราก็จะดูซีรีส์ใช่
เย้
ช่วงเวลาที่เอ่อเราอยาก
อยากได้มากที่สุด
ใช่ ช่วงอ่านเรื่องจื้อใช่ใช่เราอยากได้ช่วงนั้นมากที่สุด
โอเค
โอเค
โอเคค่ะ ก็มากันที่สมาชิกถัดไปนั่นก็คือ
เทมค่ะ
เย้
ก็วันศุกร์นะคะ ก็จะตื่นประมาณตีห้าแล้วก็กินข้าวอาบน้ำแต่งตัวอะไรประมาณนี้ แล้วก็ออกจากบ้านประมาณหกโมงไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็เลิกเรียนเออสิบโมงครึ่งแล้วหลังจากนั้นก็จะกินข้าวแล้วก็จะไปเดินเที่ยวแถวแบบแถวแถวโรงเรียนอย่างนี้จนถึงประมาณสี่โมงห้าโมงแล้วก็กลับบ้าน พอกลับบ้านเสร็จแล้วก็กินข้าวอาบน้ำนู่นนี่นั่น แล้วก็หลังจากนี้ก็จะว่างไปตลอดเลยค่ะ ส่วนช่วงเวลาที่อยากได้ก็จะเป็นช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายสองหรือไม่ก็บ่ายสองถึงสี่โมงก็ได้เพราะว่าช่วงนี้น่าจะมีอะไรทำ
โอเคค่ะ ก็มาที่สมาชิกคนสุดท้ายของเราแล้วเนาะก็คือ
ดาด้าค่ะ ก็ของเราก็คือเราจะนอนประมาณห้าทุ่มกว่าๆอาจจะแบบถึงเที่ยงคืนเลยนิดหน่อย แล้วก็เราจะไปโรงเรียนประมาณหกโมงเพราะว่าแบบวันวันศุกร์อ่ะจะเป็นวันที่เราต้องไปโรงเรียนเช้ามากเพราะว่าเราต้องเดินทางไปงานกับสายของเรานิทรรศการศึกษาต่อเกาหลีเราก็จะอยู่ที่นิทรรศการตั้งแต่เก้าโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบจากนั้นก็จะเดินทางกลับมาแต่เวลาเดินทางกลับเรายังไม่แน่ใจว่าจะกลับมาประมาณไหนเราเลยประมาณประมาณ บ่ายสองหลังจากนั้นเราก็จะไปเที่ยวไปกินข้าวไปอ่านหนังสือกับเพื่อนต่อ จนถึงหกโมงแล้วเราก็จะกลับไปพักผ่อนที่ห้องไปดูซีรีส์ไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เวลาที่อยากได้มากที่สุด
เวลาที่อยากได้มากที่สุดก็คือน่าจะเป็นตอนที่ เป็นนิทรรศการเพราะว่าจะได้ถ่ายให้ทุกคนดูว่าแบบเออมีอะไรบ้างเผื่อมีใครสนใจ หรือไม่ก็ถ้าสมมติไม่ได้เวลานั้นก็อาจจะเป็นเวลาที่ไปเที่ยวกินข้าวเย็นกับเพื่อน
โอเคค่ะทุกคน เรามีสลับเวลา สิบสี่ ชั่วโมงก็คือตั้งแต่ สิบ โมงจนถึงเที่ยงคืนของวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ เราจะมาจับกันว่าใครจะได้เวลาไหน อ่ะ จับเลยไหมอ่ะ เลือก หนึ่ง สอง สาม
โอ้ยตื่นเต้น เปิดพร้อมเปิดพร้อมกันไหม
โอเค
ได้ได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้ย
อ้าว เราได้บ่ายสองถึงสี่โมง
เที่ยงถึงบ่ายสอง
สี่โมงถึงหกโมง
สิบโมงถึงเที่ยง
สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
เอ่อหกโมงถึง สองทุ่ม
สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
โอเค มีใครแบบอยากแลกเวลาไหมคะ หรือว่ายังไง
เราอยากแลก เพราะว่าบ่ายสองถึงบ่ายสามน่าจะติดงานอยู่ไม่สามารถตั้งกล้องถ่ายได้
อืม มีใครอยากแลกอีกไหม
เรา
เพราะว่าสองทุ่มถึงสี่ทุ่มน่าจะไม่ได้ทำอะไรเลย ใช่
เราอยากเรียกเพราะว่า เราอยากถ่ายตอนที่เราแบบไปงานกับเพื่อนมากกว่าเพราะว่าแบบอันนี้เราก็น่าจะไม่ทำอะไรเลยเราขี้เกียจอ่านหนังสือขี้เกียจทำงานอาจจะนอนไม่ก็สลบไปแล้วเพราะหมดแรงใช่
ดาด้าได้กี่โมงนะ
ได้สี่ทุ่มถึงเที่ยงคืน
อ๋อ งั้นก็เอางี้ดีกว่าเริ่มตั้งแต่วิว วิวอยากแลกแล้ววิวอยากได้เวลาไหนมากที่สุด
เออ จริงๆอยากได้ช่วงสี่โมงถึงหกโมง
อุ๊ยสี่โมงถึงหกโมงอยู่ตรงนี้
หรือหรือของน้องเทมก็ได้สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม
อ่าแล้วน้องเพมอยากได้เวลาไหนมากที่สุด
อยากได้ของพี่วิวบ่ายสองถึงสี่โมง
อ๋อแล้วดาด้า
เราอยากได้ช่วงเช้าเช้าอ่ะ ของใครซะแล้ว
ถ้าอย่างนั้นมีสองทางก็คือว่าถ้าสมมติว่าทั้งสองฝ่ายตกลงปรงใจว่าอยากได้เวลาของอีกฝ่ายก็แลกกันไปเลย แต่ถ้าสมมติว่าไม่ลงตัวมีอีกฝ่ายหนึ่งอยากได้แต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ยอมก็ค่อยมาเล่นเกมแข่งกันว่าใครจะได้เวลานั้นไป เอาไงดีของวิวกับเทมจะแลกเลยไหมหรือว่า
ได้ได้ได้
โอเคก็เทมกับวิวสวิตช์
เย้
ตอนนี้ก็จะเหลือดาด้าที่อยากได้เวลาของน้องวินนี่เนาะ ดาด้าอยากใช้สิทธิ์แบบ battle เล่นเกมกับน้องวินนี่ไหม
โอเคกับเวลานี้ไหม
มันดึกเกินอ่ะ หนูไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ก็ battle ก็ได้
โอเคงั้นเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าดาด้ากับวินนี่แข่งกันแล้ว ใครจะชนะ
เย้
เย้
First blood! You have defeated an enemy! Ultimate! Shut down!